สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแหม่มโพธิ์ดำกลับมาเปิดเพจแฉยับสถานการณ์โควิดชายแดนแม่สอดวอนรัฐเร่งแก้วันที่ 8 มกราคมจากสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ในระลอกใหม่ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ล่าสุดเพจดังแหม่มโพธิ์ดำได้ออกมาเปิดเพจเคลื่อนไหวอีกครั้งหลังจากที่เคยออกมาแฉขบวนการกักตุนหน้ากากอนามัยในช่วงโควิดระบาดครั้งแรกครั้งนี้แหม่มโพธิ์ดำอ้างข้อมูลจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้โดยระบุว่าสวัสดีมึงสถานการณ์โควิดชายแดนแม่สอดกูบอกเลยว่าไม่ไกลจากคำว่าชิบหายมึงจะกักตัวยืนห่างล้างตัวหัวจรดตีนด้วยแอลกอฮอล์ 300% ก็เท่านั้นแหละในเมื่อชายแดนยังหลวมโครกอยู่แบบนี้กูได้รับข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้จากเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสื่อในพื้นที่และเจ้าหน้าที่อีกหลายคนว่าโรงพยาบาลแม่สอดกำลังรับศึกหนักศึกที่ไม่มีวันชนะเพราะมีเจ้าหน้าที่รัฐรับสินบนมาคอยอำนวยความสะดวกให้คนข้ามชายแดนไปบ่อนพม่าต้องเกริ่นนิดนึงก่อนว่าตรงชายแดนแม่สอดมีทั้งคาสิโนออนไลน์และบ่อนการพนันหลายแห่งพอมีบ่อนก็ต้องมีเด็กเอ็นซึ่งสาวไทยยืนหนึ่งเรื่องนี้ก็ข้ามแดนไปค้าบริการทั้งชงเหล้าขายตัวถ้าเป็นช่วงสถานการณ์ปกติก็ไม่เท่าไหร่แต่ตอนนี้พม่าเข้าสู่วิกฤตการระบาดของโรคไม่เลี่ยงไม่พอยังพาคนไปบ่อนเฉยพอบ่อนติดเชื้อเยอะๆนอกจากปิดข่าวแต่คนในนั้นคงรักตัวกลัวตายเหมือนพวกมึงนี้แหละก็ใช้บริการโรงพยาบาลเอกชนไทยให้เจ้าหน้าที่ข้ามแดนไปตรวจเชื้อพอตรวจเจอก็เอารถทหารไปรับมากองกันที่โรงพยาบาลแม่สอดกูถามคำเดียวทำกันแบบนี้มึงไม่สงสารหมอพยาบาลเจ้าหน้าที่สาธารณสุขหรือคนไทยในประเทศบ้างเหรอยืนห่างกันแทบตายกักตัวกันจนไม่มีจะแดกแต่ด่านนอกฟรีพาสเงินมาทะลุชายแดนกันสนุกสนานกูเลยวอนขอรัฐบาลนะมาโฟกัสเรื่องนี้แบบจริงจังเถอะก็เห็นชัดเจนแล้วว่าเชื้อที่ตรวจพบในปัจจุบันมันข้ามแดนมาจากพม่าโดยพาหะคือโสเภณีและพวกค้าแรงงานเถื่อนที่ข้ามแดนมาด้วยวิธีผิดกฎหมายโดยมีเจ้าหน้าที่ในพื้นที่อำนวยความสะดวกให้รอยรั่วเล็กๆแค่จุดเดียวทำคนทั้งชาติเดือดร้อนกันได้หมดก็ถึงเวลาล็อกดาวน์ชายแดนแม่สอดอย่างจริงจังได้แล้วมั้งไอ้แม่ย้อยต่อมาแหม่มโพธิ์ดำยังได้โพสต์ภาพสถานที่แห่งหนึ่งพร้อมข้อความต่ออีกว่าเหตุเกิดวันนี้ที่ LQ แห่งหนึ่งที่แม่สอดเช้านี้และยังระบุอ้างว่าล่าสุดพบผู้ติดเชื้อโควิดอีก 17 รายในจำนวน 40 รายที่ข้ามกลับเข้ามาคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้บ้างคะอย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ